มาแล้วครับมาแล้วครับช่างอ้วน HANDYMAN Channel นะครับ วันนี้นะครับใครที่มีปัญหาในเรื่องของ ไฟเลี้ยวไม่กระพริบไฟเลี้ยวไม่ทำงาน หรือเปิดแล้วไฟเลี้ยวค้าง ซึ่งก็จะมีหลายๆอาการนะครับ บางคันก็จะมีเสียงร้องอีดอีดอ่าร้องอีดอีดเสียงผิดปกติ แล้วก็ไฟก็ไม่กระพริบอย่างนี้นะครับ หลายๆคนก็จะเจอปัญหานี้อยู่ รถรุ่นอื่นๆนี้ก็จะเหมือนกันนะครับก็จะมี การแก้ปัญหาก็จะคล้ายๆกัน แต่ตัว อีซูซุ ที เอฟ อาร์ เนี่ยปัญหาหลักของไฟเลี้ยวก็คือนี่แหละครับ บางทีเปิดแล้วไฟค้างบางทีก็ไม่กระพริบบางทีก็ร้องอีดอีดนะครับ เรามาดูจุดที่ทำให้เกิดสาเหตุหรือว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับก็คือ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็คือแฟลชเชอร์ไฟเลี้ยว แล้วก็แค่ ดึงเอา ยางขอบ ออกแล้วก็ แกะเอาฝาครอบออก ตัวฝาครอบไม่มีสกรูไม่มีสกรูขันนะครับก็เป็นแบบ แม็กแบบหมุด กดกดล็อกเฉยๆนะครับ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งของแฟลชเชอร์ไฟเลี้ยว นะครับ นี่เลยแฟลชเชอร์ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงนี้ของ อีซูซุ ที เอฟ อาร์ ก็จะอยู่ตรงนี้รุ่นอื่นๆแล้วก็ สังเกตหรือว่าฟังเสียงการทำงานเอานะครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับ นะครับของ ของรถยนต์แฟลชเชอร์ไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบสามขานะครับ เราก็ จัดการ เอาอันใหม่ เปลี่ยนเข้าไปเลย นี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนแฟลชเชอร์ไฟเลี้ยวของ อีซูซุ ที เอฟ อาร์ นะครับ เราเสียบเข้าไปแล้วเข้าที่ไปแล้วทีนี้เราลองไปเปิด เปิดไฟดูนะครับ เป็นไงเห็นไหมครับกระพริบขึ้นมาแล้ว นี่คือ ปัญหาหนึ่งหรือว่าสาเหตุหนึ่งของไฟเลี้ยวไม่กระพริบไม่ค่อยกระพริบ เพราะว่ารถถ้าใช้ไปนานๆนะแฟลชเชอร์มันก็จะเสื่อมตามอายุเราก็ จำเป็นจะต้องเปลี่ยนอย่างคันนี้ก็ใช้งานมา ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีนี่ก็ เพิ่งได้เปลี่ยนนี่เองนะครับก็มีปัญหาเรื้อรังอยู่ ก็พอดีมีโอกาสได้ มาซ่อมแก้ไขก็อยากให้เพื่อนๆลองเอาไป ซ่อมแก้ไขดูนะครับลองไปเปลี่ยน รถอื่นรุ่นอื่นๆก็จะมีวิธีการเปลี่ยนก็คล้ายๆกันก็คือถ้ามีอาการไฟเลี้ยวค้างไฟเลี้ยวไม่กระพริบ ให้เรามาเปลี่ยนลองเปลี่ยนเฟลชเชอร์ไฟเลี้ยวดูนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วก็ใส่ฝาครอบ ใส่ฝาครอบกลับเข้าที่ให้มันตรงแม็กให้มันตรงรู ให้สนิท เห็นไหมครับกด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 ให้แน่สนิท แล้วก็ใส่ ดัน ยางขอบประตูเข้าที่ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วก็ ทดสอบการทำงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อความ ชัวร์ ง่ายๆนะครับเอาไปใช้งานดูนะครับ พบกันใหม่ครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ